มีตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าก่อนที่คุณจะวาดภาพกลยุทธ์หรือก่อนที่จะกำหนดกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็จะต้องมี concept ที่ถูกต้องใช่ไหม อาจารย์ต้องถามนักศึกษาว่าที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันตรงไหมกับที่เราเคยเตรียมมาแล้วใช่ไหมครับนะ concept ไม่น่าจะต่างกันนะ ในการที่เราจะวาด strategy canvas คือวาดภาพกลยุทธ์ของบริษัทเราเขาก็ยกตัวอย่างว่า บริษัทหนึ่ง ที่เขาศึกษามาก็คือ European Financial Services อันนี้ก็เป็นชื่อสมมุติเหมือนกันนะครับจะไม่เปิดเผยชื่อจริง เอากรณีของเรื่องนี้นะฮะ มาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเขาวาดกันอย่างไรนะครับ ในกระบวนการ วาดภาพ โดยใช้ เส้นต่างๆมาเป็นกลยุทธ์เนี่ยนะครับแล้วนักศึกษาดูนะว่า มันจะทำให้เกิด การเปิดเผยหรือว่าการ unlock creativity ของคนได้อย่างไรนะฮะที่บอกว่า ถ้าเราใช้เอกสารหนาเตอะตัวหนังสือคำพูดตัวเลข แล้วมันไม่ทำให้เกิดการปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์แต่พอเวลามันเป็นเส้นแล้วมันปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างไรนะฮะ ในกระบวนการทั้งหมดนี้ก็มี4ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเรียกว่าการปลุกให้ตื่น ปลุกให้ตื่นด้วยภาพที่เรามองเห็น ก็คือ visual awakening นะครับ การปลุกให้ตื่นทำอย่างไรนะครับก็คือโดยการเปรียบเทียบ ธุรกิจของเรากับธุรกิจของคู่แข่งนะฮะ โดยการที่ว่า เราดู กลยุทธ์ของเขานะตามที่เป็นอยู่จริง as is ก็คือตามที่เป็นอยู่จริงนะครับ แล้วก็ดูซิว่าเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ย อันไหนที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ คือตรงนี้มองเห็นไหมฮะ ดูจากข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ที่เราพูดกันเนี่ยก็คือ1ต้องมีหลักการจริงไหมฮะมีหลักการมีแนวคิดที่ถูกต้องอันที่2ต้องดูข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเสนอนี่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอะไรนะครับมันมีเหตุมีผล เอาละฮะไอ้ที่บอกว่าเป็นการลากเส้น ระหว่างเรากับคู่แข่ง ดูตามข้อเท็จจริง แล้วเห็นไหมว่ามันปลดปล่อยความคิดเริ่มสร้างสรรค์ได้อย่างไรนะฮะ แนวตั้งเนี่ยก็คือข้อเสนอของบริษัท เปรียบเทียบกับคู่แข่ง คนไหนอยู่สูงก็อยู่ข้างบน คนไหนอยู่ต่ำก็อยู่ล่างโอเคนะครับ แล้วก็ ไอ้แต่ละจุดแต่ละจุดนะฮะในแกนนอนเนี่ยก็คือ สิ่งที่จะเสนอให้แก่ลูกค้าเป็นสิ่งที่จะให้คุณค่าแก่ลูกค้า เป็นแต่ละสิ่งแต่ละสิ่งนะครับก็ต้องถามว่าลูกค้าต้องการหรือเปล่าใช่ไหมครับ นะแล้วก็สิ่งที่เราให้กับสิ่งที่คู่แข่งให้ใครสูงใครต่ำ กว่ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้ในการที่เราวาดเส้นครั้งแรกเนี่ย ในเนื้อเรื่องก็จะบอกว่า เราเอาผู้บริหาร จากประเทศต่างๆซึ่งเป็นสาขาของเรามาประชุมกันใช่ไหมครับ แล้วก็มาตกลงกันว่า ปัจจัยที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการแข่งขันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับนักศึกษาไม่ต้องไปท่องไอ้8-9ปัจจัยนี้มาตอบอาจารย์นะ
สีแดงที่
แต่สิ่งต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่จะ มีผลต่อคุณค่าของลูกค้าใช่ไหมโอเคไหมครับ แล้วก็เรารู้ไหมครับจากการที่เราให้บริการลูกค้าอยู่เนี่ย เรารู้ไหมว่าเราได้เปรียบเสียเปรียบกับคู่แข่งตรงไหน เพราะฉะนั้นการที่เขาสามารถกำหนดได้ ว่าเราเส้นไหนคู่แข่งเส้นไหน นักศึกษาว่าคนที่เขาร่วมประชุมเขารู้ไหมครับ เขาสัมผัสกับลูกค้าโอเคไหมเนี่ยอย่างน้อยสุดเขาพอรู้มาโอเคนะครับ ถ้าผู้บริหารยังไม่รู้นี่สมควรตายไหม สมควรตายแล้วมันควรจะต้องรู้นะแต่ว่าไอ้ความรู้ที่ว่านี้นะครับมันก็เป็นการประมาณถูกไหมครับตัวอย่างเช่นราคา
ผอมเกิน
EFS and non-bank นี่คือสีชมพูนะครับ
สีเนี่ย ผอมเกิน
แล้วก็ bank ก็คือสีน้ำตาลนะฮะ
มีดำหมดเลย
EFS กับ non-bank เนี่ยก็คือเรากับคู่แข่งทางตรงใช่ไหมครับ bank คือเรื่องทางอ้อมใช่ปะ โอเคนะฮะ ทีนี้ จากการเปรียบเทียบนะครับราคา
ทำไมของพี่ยังมีสีแดง
คือต้นทุนที่เราต้องจ่ายลูกค้าต้องจ่าย
จริงว่ะ
ธนาคารก็สูงกว่า
อาจารย์บอกน้ำตาลนะ
บริษัท EFS กับ
อาจารย์ได้เสียน้ำตาลไหม
คู่แข่งโทษ
ใช่ที่สีแดงนะ
กับคู่แข่งรายอื่นอยู่หน่อยนึงนะครับทีนี้ในส่วนของ Risk Management Consultancy ความสามารถในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับความเสี่ยง ปรากฏว่าธนาคารทำได้ดีกว่าโอเคไหมครับ ของ EFS ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ การแลกเปลี่ยนเงินตรารวมทั้งคู่แข่งรายอื่น โดยทั่วไปแล้วก็ยังสู้ธนาคารไม่ได้โอเคนะฮะก็เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นตรงนี้นักศึกษามองเห็นไหมครับการที่วาดเป็นเส้นออกมา มองเห็นชัดเจนไหมครับ นะระหว่างบริษัทที่ทำธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตรากับธนาคารเนี่ย มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องอะไรโอเคไหมครับ ทีนี้ไอ้ส่วนที่
โอเคไหม
ทาง
โอเค
บริษัทที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งไม่ธนาคารได้เปรียบคืออะไรก็คือจุดนี้ใช่ไหมครับ
แต่สีตามตรงนี้ โอเคไหม
คือจุดนี้จุดนี้จุดนี้อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะไอ้จุดที่เราต่ำกว่าเขาคือจุดเราเสียเปรียบใช่ไหมครับ
ต้องมองใช่ไหม
ไอ้จุดที่เราสูงกว่าคือจุดที่เราได้เปรียบ
เดี๋ยวแม่มาละ
นะฮะ ทีนี้นักศึกษาตอบได้ไหมครับว่าการที่เราเห็น
อุ้ยอ้าย
ความแตกต่าง ในแต่ละปัจจัยเหล่านี้ชัดเจน
ชื่ออุ้ยอ้ายหัวเราะ
มันช่วยตกแต่งความคิดให้เริ่มสร้างสรรค์ไหมครับ
อุ้ยอ้าย อุ้ยอ้าย
ตรงนี้มองเห็นไหม นะ
แล้วมันเดินเร็วอยู่นะ
จะดีกว่าการใช้คำพูดไหมถ้าเราสามารถเขียนออกมาได้เป็นเส้นกราฟหรือเป็นชาร์ตเหล่านี้
ดึงให้เลื่อนซื้อ
นะครับเอาละทีนี้นักศึกษา
หมดเลย
ใช้เหตุผลนะฮะ
เสีย
ว่าที่ผู้เขียนก็บอกว่าเนี่ยเขาใช้
เสีย
strategy canvas คือการวาดภาพกลยุทธ์
นะแต่มันอันนี้
บนผืนผ้าใบ
มันร้อน
แล้วก็แต่ละเส้นนี่คืออะไรแต่ละเส้นนี่คือ value curve ใช่ไหมครับ
ใช่
คือเส้นโค้งแห่งคุณค่าที่จะบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบเรากับคู่แข่งใครดีกว่าด้อยกว่าตรงไหนโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น concept ที่เขาแสดงให้ดูเนี่ย concept นี้น่าสนใจไหม นะครับ ทีนี้ต่อมานะฮะ ก็จะดูอีกภาพหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ คล้ายๆกับภาพที่แล้วนะฮะอ้อเมื่อกี้นี้อาจารย์ลืมบอกไป เมื่อกี้นี้เป็นออฟไลน์ ออฟไลน์เนี่ยคือว่าการ ติดต่อซื้อขายออกคำสั่งซื้อขายโดยการแฟกซ์บ้างทางโทรศัพท์บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปนี้คือออนไลน์ก็คือว่าสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เอาละทีนี้พอเป็นออนไลน์ขึ้นมานะฮะ ก็จะมีคู่แข่ง ต่างๆ3เส้นนะครับ ไอ้เส้นเมื่อกี้นี้เป็นระหว่างแบงก์กับบริษัทที่ประกอบธุรกิจ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตรา แต่คราวนี้นะฮะ จะเป็นระหว่างบริษัทที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยกันเองนะครับเอาละทีนี้มันมี3เส้น เส้นสีม่วงข้างบน นักศึกษาดูสีม่วงไว้เนี่ยข้างบนจอพอได้นะ เป็นเรื่องของบริษัทเราคือ EFS Online นะฮะ แล้วก็ เส้นสีเรียกว่าสีอะไรเนี่ย จะเป็นสีเหลืองหรือสีแสดอ่อนๆไม่รู้สิ ตรงนี้นะฮะ
สีท้ายด้าน
อันนี้เป็น Other Online Competitors ก็คือบริษัทอื่น
ไม่บอก
ซึ่งทำธุรกิจซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราออนไลน์เหมือนเราเหมือนกันโอเคนะครับ ทีนี้เจ้าเส้นสีน้ำเงินเข้มนะก็คือบริษัท Clear Sky อันนี้ก็เป็นคู่แข่งรายหนึ่ง แต่คู่แข่งรายนี้ นักศึกษามองดูนะฮะคู่แข่งที่เป็น Clear Sky กับ ไอ้เส้นสีม่วง เส้นสีแสด กับเส้นสีน้ำเงิน มองเห็นความแตกต่างไหมครับ มีเส้น3เส้นนักศึกษาบรรยายได้ไหมเป็นไง
แล้วตีมันดูสี ต้อง
ที่ให้ดูนี่คือให้ดู concept นะครับไม่ต้องวาดรูปนี้ดูเวลาสอบนะอาจารย์จะไม่ให้คุณวาดให้ดูเป็นอันขาดไม่ต้องตกใจนะฮะ แต่ที่บอกว่า เห็น มันเมื่อเห็นภาพนี้แล้วมันช่วยปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยพอได้ไอเดียไหมเพราะอะไรครับ
มันเห็นความแตกต่างของสี
ตัวอย่างเช่น EFS Online คือเส้นสีม่วงกับเส้นสีแสด
จริง
แล้วก็เส้นสีน้ำเงิน ลองบรรยาย3เส้นนี้มองเห็นไหมครับ
ค่ะ
มันคืออะไรครับ
ไม่รู้
สีม่วงกับสีแสดเป็นไง
ใช่จริง
แตกต่างกันมากไหม
มาก
ไม่มาก แล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำเงินล่ะ
มาก
แตกต่างกันชัดเจนตัวนี้มองเห็นนะครับว่าที่บอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นแล้วเกิดความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ใช่ไหมครับเห็นความแตกต่างชัดเจนใช่หรือเปล่า หนึ่ง เรากับคู่แข่งรายอื่นนะฮะมันจะไปเส้นทางเดียวกันใช่ไหมครับทิศทางเดียวกันแต่ถ้าเป็น Clear Sky จะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ถ้าฉะนั้นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ บริษัทของเราคือ EFS นะครับ จะต้องระวังคู่แข่งรายไหนครับ ควรจะระวัง Clear Skies หรือควรจะระวังคู่แข่งรายอื่น
อืม
บอกได้ไหมครับ ถ้าเขามีความแตกต่างจากเราชัดเจนเนี่ยแปลว่าอะไร เขาต้องมีลักษณะเด่นเฉพาะตัวใช่ไหม แต่เรากับรายอื่น มันก็ต่างคนต่างเป็น me too ซึ่งกันและกันใช่ไหมครับเธอมีอะไรฉันก็มีมั่งใช่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นความโดดเด่นความแตกต่างชัดเจนในเรื่อง convergence ในส่วน convergence ใครชัดเจนกว่า มองเห็นไหมครับ ขอโทษไม่ใช่ convergence divergence ในส่วนของ divergence ใครชัดเจนครับ ความแตกต่างใครชัดเจน ต่างมันคิดมากใช่ Clear Sky แตกต่างชัดเจนไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขามีความแตกต่างชัดเจนเขาน่าจะได้เปรียบไหมครับ ตัวนี้มองเห็นนะฮะ ที่บอกว่าพอเห็นรูปภาพนี้แล้วเนี่ยมัน unlock creativity มันเปิดเผย มันปลดปล่อยความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ได้อย่างไรโอเคนะฮะ เอาละทีนี้ที่นักศึกษา ทำความเข้าใจคือว่าในเส้นล่างจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการแข่งขันใช่ไหมครับแล้วไอ้แกนตั้งนี้ก็เป็นระดับของคุณค่าที่แต่ละรายให้แก่ลูกค้านะครับ <coughs> ทีนี้ จากการเห็นภาพทั้ง3เส้นเมื่อกี้นี้นะฮะก็คือแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็เป็นทั้งออฟไลน์เป็นทั้งออนไลน์ ตอนนี้สรุปได้ยังครับ ว่าทำไมจึงต้อง ปลุกให้ตื่น ปลุกให้ตื่นแปลว่าอะไรครับ มองเห็นไหมเราเสียเปรียบได้เปรียบกับคู่แข่งแต่ละรายอย่างไร คู่แข่งรายใด ที่เป็นคู่แข่งที่โซโซเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป แล้วคู่แข่งรายใดที่มีความแตกต่างโดดเด่นเป็นพิเศษใช่หรือเปล่าครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาบอกได้ไหมว่า จากการที่ปลุกให้ตื่นด้วยสายตาเนี่ยทำไมจึงปลุกให้ตื่นโอเคไหมครับ นะทีนี้คือไม่ได้แปลว่านักศึกษาต้องมาท่อง4ข้อนี้มาตอบอาจารย์นะ แต่ว่าไอ้แต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยคือ4ขั้นตอนเนี่ย มันมีความสำคัญอย่างไรเข้าใจหรือเปล่านะครับ ที่เรื่องที่2นะครับเมื่อ ปลุกให้ตื่นละ จากการมองเห็นภาพจากการมองเห็นความแตกต่างระหว่างคู่แข่งต่างๆ คราวนี้ ออกไปสำรวจให้เห็นได้ด้วยตาคุณเอง Visual Exploration ก็คือไปออกสนาม ออกสนามไปเจอใครก็ไปเจอลูกค้าโอเคไหมครับ ลูกค้ามีใครบ้าง ลูกค้าที่เป็นของเราในปัจจุบัน ลูกค้าที่เคยเป็นแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นโอเคไหมครับ นะลูกค้าที่น่าจะเป็น แต่ว่าเขายังไม่ได้เป็นลูกค้าเลย แต่เมื่อกี้นี้แปลว่าลูกค้าที่เคยเป็นแล้วตีตัวจากเราไปโอเคไหมฮะ ทีนี้ต้องถามนะครับ คุณเคยเป็นแฟนฉันแล้วตอนนี้ทำไมเธอถึงเลิกจากฉันไปเป็นมีแฟนคนอื่นสมควรถามไหม แล้วก็ลูกค้าที่ยังไม่เคยเป็นแฟนเราใช่ไหมครับมีโอกาสไหมครับที่เขาจะมาใช้บริการของเรานะฮะ แม้แต่ลูกค้าที่ใช้บริการเราปัจจุบันนะครับเขามีความพอใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นไปได้ไหมที่เราจะเสนอบริการอื่น ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เสนอ เพราะฉะนั้นจากการที่เราไปถามเขาอาจจะได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมไหมครับ การที่เราออกสนาม ไปเจอลูกค้าทั้งลูกค้าของเราลูกค้าของคู่แข่ง ลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าเราแล้วตีจากเราไป หรือลูกค้าที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าเราเลย นะครับแต่มีโอกาสจะเป็นลูกค้าเรานะ ที่ต้องไปเห็นด้วยตาตัวเอง มันสำคัญตรงไหนโอเคไหมครับเขาก็บอกว่า ถึงแม้ศิลปินวาดภาพเขายังต้องวาดภาพจากข้อเท็จจริง ไม่ได้วาดภาพจากภาพถ่ายนะไปดูของจริงเลยนะ ถึงจะเข้าใจว่าของจริงเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราออกสนาม เราต้องไปสัมภาษณ์ ลูกค้าด้วยตัวเราเองนะไอ้งานนี้ถ้าหากว่าจะให้คนอื่นเขาทำจะเอาซอส มันก็ไม่เหมือนกับที่เราไปทำเองนะครับ ทีนี้ การที่เราไปสัมภาษณ์คนที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าเราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอุปสรรค ของการที่เขายังไม่ได้เป็นลูกค้าเราทำไมเขาไม่ใช้บริการของเราโอเคไหมฮะ แล้วก็ ถ้าเราไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่ใช้บริการของคู่แข่ง เราก็จะรู้ว่า อะไรเป็นข้อได้เปรียบเป็นข้อเสียเปรียบระหว่างเรากับคู่แข่งใช่ไหมครับ
เขากลับแล้ว
หรือว่าไปถามคนที่เคยเป็นลูกค้าเราแล้วแล้วก็เปลี่ยนใจ
เซ็งเลย ฮะ
ทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจ อะไรเป็นข้อเสียเปรียบของเราที่ทำให้คุณเปลี่ยนใจนะฮะ ทีนี้จากการที่เราไปถามลูกค้าเหล่านี้นะครับก็ทำให้เรา มีความเข้าใจว่า อะไรคือสิ่งที่คุณควรตัดทิ้ง eliminate คือตัดทิ้ง ทำไมตัดทิ้งครับก็ลูกค้าไม่ต้องการไงใช่ไหม อะไรที่คุณจะต้องสร้างขึ้นมาก็แปลว่าเดิมคุณไม่มี แต่รู้ละตอนนี้ลูกค้าเขาต้องการโอเคไหมครับคุณจะต้องสร้างมันขึ้นมา อะไรบ้างครับที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวอย่างเช่น คุณคิดว่าลูกค้าต้องการมากความจริงเขาต้องการนิดเดียว นะ ฉะนั้นก็ลดระดับลงมาใช่ไหมครับแล้วเรื่องไหนมีไหมครับที่เขาต้องการมากเลย แต่คุณให้เขานิดเดียว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเพิ่ม และคำว่า change ตัวนี้แปลว่าทั้งเพิ่มทั้งลดใช่ไหมครับ เอาละนักศึกษามองเห็นไหมครับที่อาจารย์มาสรุปให้ตอนนี้ ว่าออกสนามแล้วเนี่ยนะครับได้อะไรมองเห็นไหมครับ ออกสนามไปพบใคร ลูกค้าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแตกต่างกันตรงไหนไปพบเขาแล้วได้คำตอบอะไร นะฮะอาจารย์ก็สรุปให้3เรื่องนี้นะครับ ในบทความเนี่ยเขาให้ดีเทลไว้พอสมควรนะฮะ ตัวอย่างเช่นในเรื่องที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าปลุกให้ตื่นด้วยภาพเนี่ย เขาก็จะอธิบายว่า ถึงแม้จะเป็นผู้บริหารสาขาของบริษัท อยู่ในหลายๆประเทศ แต่พอมาประชุมกันนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะได้ข้อสรุปง่ายๆมีความเห็นแตกต่างหลากหลาย ทั้งที่เป็นผู้บริหารของบริษัทเดียวกันมองเห็นไหมครับ ทีนี้การที่เราไปออกสนาม นะเขาแบ่งเป็น2ทีมใช่ไหมในเรื่องจะบอกอย่างนั้นนะแบ่งเป็น2ทีม แต่ละทีมนั้นให้เวลา2สัปดาห์ใช่ไหมครับให้ไปหาลูกค้าเนี่ย ทีนี้ ทำไมต้องแบ่งเป็น2ทีมก็เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ย ก็อาจจะมองเห็นมุมมองต่างๆไม่เหมือนกันนะครับแล้วถามว่าเป็นประโยชน์ไหมครับ ที่คุณจะมาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะฮะในเมื่อ คุณไปสัมภาษณ์ลูกค้าต่างๆกันนะครับ ทีนี้ต่อมานะฮะเมื่อ เราไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่มีความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็แบ่ง ทีมที่ออกสนามเป็น2ทีม เขาจะได้ มีความเห็นที่มีมุมมองแตกต่างกันอันนี้น่าจะได้ประโยชน์นะครับ พอออกสนามแล้วมาทำอะไรคราวนี้ก็มาจัดงาน ที่เรียกว่า Charity Fair คือจัดงานแสดงกลยุทธ์นะครับจัดงานแสดงกลยุทธ์ ในการจัดงานแสดงกลยุทธ์เนี่ยนะครับ คนที่ออกสนามเนี่ย ก็จะ เขียนเส้นขึ้นมาวาดเส้นขึ้นมานะครับ To be strategy canvas ก็คือว่า เราเขียนกลยุทธ์ที่มันน่าจะเป็น เนี่ย ก็มาจากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์ลูกค้ากลุ่มต่างๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราไปสัมภาษณ์เขาแล้วเราเกิดความเข้าใจลึกซึ้งคำว่า insight นี่คือเข้าใจลึกซึ้งนะฮะ เราฟังเขาพูด เรามาคิดเรามาย่อยจนเข้าใจลึกซึ้ง เพราะว่า เราได้ feedback นะฮะ จากลูกค้า ที่เป็นลูกค้าเราปัจจุบันหรือเป็นลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าของเราแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว นอกจากนี้ยังมีลูกค้าของคู่แข่งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ว่า เพราะเหตุใด จึงไปใช้สินค้าของคู่แข่งไม่ใช้สินค้าของเรา และนอกจากนี้ก็ยังมีลูกค้าที่ไม่เคยเป็นลูกค้าของเราเลยนะครับนี่คือ ได้ feedback ได้กระแสป้อนกลับ อีกมุมมองหนึ่งซึ่งถ้าเราไม่ออกเราก็จะไม่รู้นะฮะ ทีนี้เราเอา feedback คือข้อมูลเหล่านี้นะครับ เอามาวาดเส้น to be strategy คือ strategy ที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเส้นหรือ กลยุทธ์ที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็มาจากข้อเท็จจริงใช่ไหมครับ เราไม่ได้คิดเองใช่ไหม นะครับไม่ได้มโนเองไม่ได้ไปเพ้อฝันเอาเองนะครับคุณได้จากลูกค้าสดๆที่ เราไปสัมภาษณ์เขาด้วยตัวเราเอง แต่ทีนี้การที่เรามีสองทีมนะครับ ถามว่ามุมมองจะแตกต่างกันได้ไหมครับ ก็ได้เป็นธรรมชาติถ้าสองทีมเหมือนกันแปลว่าอะไรลอกกันมาแง่ๆไม่ได้ประโยชน์นะครับ ทีนี้การที่เรามี สองทีม ไปสัมภาษณ์มาแล้วออกมาเป็นเส้นสองเส้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ อธิบายขั้นตอนต่อไปก่อนนะ ทีนี้โทษที ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะ ในการแสดง งานที่เกี่ยวกลยุทธ์เนี่ยนะ เราวาดภาพกลยุทธ์ที่เราได้มาจากการไปสัมภาษณ์เขา แล้วก็มาจากงานก็คือมาแสดงกลยุทธ์นี้นะครับ ในงานนี้เนี่ยเราก็จะเชิญ ลูกค้าที่เราไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยชุดเดียวเลยนะครับกลับมาร่วมงานนะฮะ ทีนี้แต่ละทีม
Yeah.
ก็จะมาเสนอ strategy ของตัว โดยที่ เราจะให้ผู้ที่มาร่วมงานนะครับโหวตว่า strategy ไหน เราชอบหรือเราไม่ชอบนะครับ ก็จะให้ post-it note คนละ5ใบใช่ไหมฮะ เรา2ทีมเนี่ยนะครับ เมื่อไปสัมภาษณ์เข้ามาแล้ว ก็จะมาเสนอ strategy คนละ6 strategy ใช่ไหมฮะ ทีนี้2ทีมรวมกันก็มี12 strategy ใช่ไหมครับเอาคุณก็ present strategy คุณไป ให้เวลา present strategy ละไม่เกิน10นาทีเรื่องเรียนนะฮะ ทีนี้เมื่อ present เสร็จนะครับ คนที่มาร่วมงานก็คือลูกค้าเรา
ชอบเขียนเรื่อง
เขาชอบใจ strategy ไหน เมื่อได้รับแจก post-it note ไป เขาก็เอา post-it note มาติดไว้ตรงที่ strategy ที่เขาชอบนะครับ strategy ไหนที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด strategy นั้นก็จะได้นำไปกำหนดเป็น strategy ของบริษัทต่อไปใช่ไหมล่ะ นี่คือเนื้อเรื่องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น
เรียนบทความ
strategy ที่ได้มาจากกระบวนการที่ว่านี้ ถามว่าดีไหมครับ
คือจะเป็นไป
ดีนะ เราไม่ได้คิดเองนะ
เซ็งเลยอะ
ลูกค้าเป็นคนโหวตนะครับ
ตรงนั้นตก
มันเป็นของจริงนะครับ แล้วทีนี้นอกจากลูกค้าที่มาร่วมงานแล้วมีใครอีกที่มาร่วมงาน ผู้บริหารบริษัทก็มาร่วมงาน แต่ผู้บริหารบริษัทไม่มีสิทธิ์จะโหวตโอเคไหมครับ คุณมานั่ง ดูลูกค้าโหวต มานั่งดูเพื่ออะไร คุณจะได้เข้าใจ ว่าที่ลูกค้าเนี่ยโหวตเพราะอะไร ในการ โหวตโดยการเอา Post-it note ไปติดไว้ ก็ต้องแสดงเหตุผลว่าทำไมคุณชอบ strategy นี้ strategy นี้มันดีอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วที่เราไม่เลือก strategy อื่นเพราะอะไร อาจจะมีผู้บริหารมาฟังลูกค้าพูดแล้วเข้าใจไหม ว่าทำไมเขาถึงเลือก strategy นี้ไม่เลือก strategy นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริหารไม่มีสิทธิ์โหวตแต่คุณต้องมาฟังด้วยเพราะว่าลูกค้าคือพระราชาใช่ไหม ลูกค้าคือคนที่เขาจะใช้สินค้าและบริการของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าตัดสินแล้วคุณมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีสิทธิ์คุณจะต้องทำตามที่ลูกค้าเขาบอกมาอย่างเคร่งครัดใช่ไหมครับนะฮะ นั่นแหละทีนี้ เมื่อเราเสนอความคิดเสนอ strategy แล้วลูกค้าเขา ตัดสินใจเลือกแล้วนะฮะ เมื่อลูกค้าตัดสินใจเลือกแล้ว เราก็จะเหลือแต่ strategy ที่เป็น to be strategy นี่แหละ ต่อไปนี้แหละก็จะเป็น strategy ที่ลูกค้าเขาเลือกมานะครับ
โม
ทีนี้ในขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ communication ก็คือว่าเอา strategy ที่ลูกค้าเลือกนะครับ ไปสื่อสาร ให้แต่ละหน่วยงานในบริษัทเข้าใจ ผู้บริหารที่มานั่งฟังไม่ใช่ฟังเฉยๆเมื่อฟังแล้วนะครับคุณก็ต้องเอา strategy ที่ลูกค้าเลือกเนี่ย ซึ่งจะเขียนไว้ในกระดาษ1แผ่น
ไปสื่อสาร
ในกระดาษ1แผ่นนี้จะมีทั้ง strategy เดิมที่เราทำอยู่และ strategy ใหม่ ผู้บริหารที่มานั่งฟังก็จะต้องไปชี้แจงแก่ทีมงานของตัว
ไป
ว่าที่ลูกค้าเลือก strategy ใหม่เนี่ยนะครับ ในฝ่ายของเรา ในส่วนงานของเรา จะต้องทำอะไรบ้าง strategy ที่ลูกค้าเลือกจึงจะเป็นจริงนะครับไม่ให้มานั่งฟังเฉยๆนะ เมื่อฟังแล้วนะครับคุณจะต้องไป implement ตามที่ลูกค้าเลือกมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นที่ลูกค้าเลือก ถ้าจะเปรียบเทียบเป็นวิชาการจัดการเชิงกลยุทธ์ ที่ลูกค้าเลือกนั่นก็คือ strategy formulation ใช่ไหมครับ และที่คุณมานั่งฟังนะครับ แล้วก็ต่อมาเอาไปสื่อสารให้ทีมงานของคุณเข้าใจ คุณจะตัดสินใจทำอะไรจะใช้งบมากขึ้น จะขอเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร คุณมีหน้าที่ implement ตาม strategy นั้นใช่ไหม คุณกับทีมงานของคุณในส่วนงานคุณจะต้องมีหน้าที่ดำเนินการตามที่ลูกค้ากำหนดใช่ไหมครับ โอเคไหมฮะ ฉะนั้นตรงนี้นักศึกษามองเห็นไหมว่าทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการของการวางแผน
เป็นเลย อืมเป็นเลย
เชิงกลยุทธ์ แล้วก็เมื่อวางแผนเสร็จแล้วจะต้องสื่อสารแผน
เพื่อน
และนำแผนนั้นไปดำเนินการให้เกิดผลใช่หรือไม่
เป็น
นะครับเอาละนักศึกษาต้องเข้าใจกระบวนการนี้นะฮะ
แต่ว่าเคยแบบ
ทีนี้การที่เรา
หน้ามืดเป็น
มีเส้นกลยุทธ์ใหม่เปรียบเทียบกับเส้นกลยุทธ์เก่าเราก็จะกระจาย
ถึง มันไป วัน รู้
นะ
แต่ว่า
ภาพหนึ่งภาพที่
เขาไม่ติดตามคนให้มา
มีเส้น before ก็คือเส้นที่เป็นกลยุทธ์เดิม
เซ
แล้วก็เส้น after ก็คือเส้นเป็นกลยุทธ์ใหม่
แต่มันเป็นเงาบน ก็จะแต่ว่า
โอเคไหมฮะ
มันเรียน
อยู่ใน หน้าเดียวกันเพื่อความสะดวกในการสื่อสารและการเปรียบเทียบมองเห็นไหมเนี่ย
ของกลยุทธ์
strategy เดิมกับ strategy ใหม่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ
ในบรรลุ
ทีนี้ ในแต่ละหน่วยงานที่ผู้บริหารเขามานั่งฟังแล้วไปสื่อสารให้กับลูกน้องตัวเข้าใจนะครับ
อธิบายเลย
ก็จะต้องไปทำกิจกรรม ในการเปลี่ยนแปลงในการของงบประมาณ
การ
เพื่อจะให้โปรเจกต์
ทีม
<coughs> หรือการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ
ของ กำลัง
ทำให้
ทำให้
เส้นที่
ที่สุด
เป็นเส้นใหม่เป็นเส้นกลยุทธ์ใหม่เป็นจริงขึ้นมาให้ได้นะครับ
เป็น สิ่งที่
แล้วก็ ทำให้ ช่องว่างระหว่างกลยุทธ์ใหม่กับกลยุทธ์เดิมหมดไปนะ close the gap นะฮะ ก็แปลว่า ไอ้กลยุทธ์เดิมนั้นนะครับ
ดู
จะต้องไม่มีละจะมีแต่กลยุทธ์ใหม่เท่านั้นนะครับ ทีนี้เมื่อเราเลิกกลยุทธ์เดิมไปมีกลยุทธ์ใหม่นะครับก็แปลว่าช่องว่างนั้นหมดไปนะฮะ แล้วเราก็จะ actualize ก็คือว่าทำให้ strategy ใหม่เป็นจริงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ผู้บริหาร ที่มานั่งฟัง ทีมงาน
นี่
present กลยุทธ์แล้วก็ลูกค้าเลือกกลยุทธ์นะครับ
เนี่ย
ผู้บริหารคนนั้นจะต้องมีหน้าที่ไปสื่อสารให้ทีมงานทุกตัวเข้าใจ
กลยุทธ์อะไรคือขึ้นแบบ ที่เมื่อกี้เขียนว่ากลยุทธ์
แล้วทำให้กลยุทธ์ใหม่เป็นจริง
แล้วมาอธิบายตรงนี้
นะครับ ทีนี้จากที่ นักศึกษาได้อ่านเนื้อเรื่องไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่า มีหลายหน่วยงานใช่ไหมครับที่จะขอให้เปลี่ยนแปลงถูกไหมเช่นฝ่าย IT ก็จะขอให้ปรับปรุง Backup Service ใช่ไหมฮะ Backup Facility
ไม่มี
ทีนี้ ต้องถามว่า เมื่อคุณจะเสนอมาให้มีการเปลี่ยนแปลง
พวกพีมันติดกลยุทธ์
ไอ้ Backup Facility Back Office Facility เนี่ยถามว่ามันช่วยในเรื่องของ strategy ใหม่ตรงไหน ถ้าคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า มันจะช่วยสนับสนุน strategy ใหม่ทางบริษัทก็จะไม่อนุมัติงบประมาณให้โอเคไหมครับนะ ทีนี้ ที่บอกว่า